สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของอารยธรรมอินเดียและจีนเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้ในเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาติที่นอกเหนือจากอินเดียและจีนนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมของชาวตะวันตกที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก เมื่อชาวตะวันตกเดินทางเข้ามาสู่ดินแดนไทย ก็ได้นำเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ จะมีในเรื่องของการนำเครื่องใช้จากตะวันตกเข้ามา ภาษา การศึกษา อาหาร เครื่องดื่ม การแต่งกาย ตลอดจนศาสนาและความเชื่อ และมีการถ่ายทอดสู่สังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีผลต่อสังคมไทยในปัจจุบัน วัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยตั้งแต่ในอดีต คนไทยได้รับวัฒนธรรมจากชาวต่างชาติ เช่น วัฒนธรรมตะวันตก วัฒนธรรมของประเทศใกล้เคียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนวัฒนธรรมบางอย่างได้ถูกกลืนเป็นวัฒนธรรมของไทยนะคะ ปัจจุบันกระแสของวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก วัฒนธรรมเหล่านี้มีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดี ส่วนที่ดีนะคะก็คือการรับเอาวัฒนธรรม ในเรื่องของการแต่งกายที่เป็นแบบสากล เช่น การสวมใส่เสื้อเชิ้ตนะคะ การผูกเนคไท การใส่เสื้อสูท การใส่ชุดฟอร์มในการทำงาน การใส่รองเท้าส้นสูง การใส่กระโปรง ทำให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ยังมีในเรื่องของ การรับวัฒนธรรมการกินนะคะ เช่น การใช้ช้อนส้อมรับประทานอาหาร การนำอาหารของชาวต่างชาติมารับประทาน ที่เราเห็นเลยเนาะ ก็จะมีพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ สลัด ขนมโดนัท เค้ก ไส้กรอก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้วัฒนธรรมการกินเกิดความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะคะ การรับเอาวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของเพลง เรื่องของดนตรีนะคะ ก็จะมีการเล่นกีตาร์ กลองชุด เปียโน ไวโอลิน หรือการฟังเพลงสากลนั่นเองนะคะ ทำให้สังคมไทยได้สัมผัสกับวัฒนธรรมการฟังเพลง การเล่นดนตรีที่หลากหลายนะคะ จากในรูปภาพที่นักเรียนได้เห็นนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับวัฒนธรรมเรื่องของการกินไปแล้ว การแต่งกายไปแล้ว ด้านดนตรีไปแล้วนะคะ รวมไปถึงการรับวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การนำโทรศัพท์มาใช้ในการติดต่อสื่อสารถึงกันนะคะ ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว การนำโทรทัศน์เข้ามาใช้เพื่อดูข่าวสารต่างๆ ทำให้มีความรู้ที่เท่าทันคนอื่น การนำรถยนต์มาใช้เพื่อการเดินทางในที่ต่างๆ ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ การนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการทำงาน ทำให้ทำงานได้รวดเร็วนะคะ นักเรียนก็รู้เนาะว่าณตอนนี้เทคโนโลยีของเรารวดเร็วมากนะคะ ส่วนที่ไม่ดีนั้นนะคะ ก็จะมีการรับเอาวัฒนธรรมการแต่งกายที่เปิดเผยร่างกายเกินไป เช่น การใส่ชุดที่มันเปิดแผ่นหลัง ชุดที่เปิดเห็นหน้าอกอย่างเงี้ย ชุดที่มีการเปิดหน้าท้องหรือกระโปรงที่มันสั้นจนเกินไปนะคะทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมไทยได้ เช่น เกิดการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการรับเอาวัฒนธรรมการตัดทรงผมที่ต่างๆทำสีผม ซึ่งบางอย่างนะคะไม่เข้ากับวัฒนธรรมไทยนะคะ การรับเอาวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการกิน บางอย่างก็ไม่เหมาะกับคนไทยของเราเนาะ อย่างเช่น การรับประทานอาหารบางอย่างของชาวตะวันตกเนี่ยก็มีผลเสียต่อสุขภาพนะ ถ้าเราเนี่ยรับประทานอาหารพวกที่มันเป็นจังฟู้ดนะคะ เป็นอาหารขยะอย่างเงี้ย พวกพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยมากๆ มันก็ทำให้เป็นผลเสียต่อร่างกายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ โดยส่วนมากแล้วเทคโนโลยีเนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็การนำทรัพยากรมาใช้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์จนมากเกินไปนะคะ ดังนั้นการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา จึงควรนำมาปรับใช้ให้เข้ากับวิถีของคนไทย แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมที่เหมือนกันและต่างกัน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจอันดีต่อกันนะคะ รวมทั้งสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ซึ่งก็จะนอกเหนือจากวัฒนธรรมของอินเดียและจีนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาตินะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ